มาตรฐาน
อืม
นะครับทุกแขนงทุกแต่ละวิชาชีพเขาให้ความยอมรับ
ครับ
นะครับ
แล้วถ้ามองในมุมกลับกันพี่นิวบอกว่าก็สังคมพระเขามีมาตรฐานเขามีเซียนรุ่นใหญ่ที่บอกกันมาเป็นลำดับเป็นลำดับไล่ลงมาแล้วถ้าชาวบ้านเขาบอกว่าก็เหมือนกัน ผมก็พ่อผมก็บอกว่าแท้ปู่ผมก็บอกว่าแท้ทวดผมก็บอกว่าแท้รับมาจากมือหลวงพ่ออะไรก็ว่าไปแล้วเอามาให้คุณดูแต่คุณบอกว่าเก๊อ้าวแล้ว
ครับ คือพระเครื่องเนี่ยเขามีแม่แบบ
แล้วยังไง
เขามีแม่แบบของเขาอย่างพระสมเด็จเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าทันยุคท่านเนี่ย
อืม
มีอายุการสร้างเกือบ200 ปี
ครับ
นะฮะเขาก็จะมีแม่พิมพ์ที่เป็นมาตรฐานของเขาว่า พระพิมพ์ใหญ่ต้องเป็นแบบนี้
ครับ
ทรงเจดีย์ต้องเป็นแบบนี้นะฮะพิมพ์เกศโบตูมพิมพ์ฐานแซมพระพวกนี้เขามีแม่แบบที่ชัดเจน แต่ถ้าเป็นพระที่นอกเหนือจากพิมพ์พวกนี้แล้วเนี่ยสังคมวงการพระเขาไม่ได้ให้การยอมรับ